งอบ
หมวกเป็นไงฮะ
หมวกมีหมวกงอบหมวกอะไรไหม
มีฮะ
พี่เอามีหมวกงอบนะแล้วพี่เอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวหน่อยไป
ถ้าไม่มีเอาหมดเลยโดนออกมา กูอยู่ที่บ้านแล้ว
วันนี้เรามาถ่ายรูปกันที่สวนของโทษ
ที่เหลือผมแกะเองไปพี่ไปแต่งตัว
คุณยุทธนา
นะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ครับยุทธนาครับ
คุณยุทธนา
ยุทธนา
พี่ไปแต่งตัวก่อนไป
เป็นผู้หญิง
เอาผ้าขาวม้าคาดเอวกับหมวก
เอาหมวกงอบอะไรเงี้ยนะหมวกสานอะไรเงี้ยถ้าพี่มีหลายใบพี่ถือมาเลยนะ
ผมนำทางมาครับ ผมโกศลฮะ
ผมจะได้เอามาดู
แกะถุงก่อนครับ
ตอนนี้กำลังแกะถุงพลาสติกออก
ผ้าขาวม้าผูกเอวหน่อยนะพี่นะ
เพื่อให้เห็นลูกชมพู่ครับ
ขอบคุณหลายๆ
นี่ไง
แต่ว่าชมพู่ก็ยังไม่แก่จัดครับต้องรออีกประมาณสัก2 อาทิตย์ เขาก็จะแดงโอ้ย
ถ้าชมพู่อาริยานี่ก็พอใช้ได้นะอย่างเงี้ย
ชมพู่ระยาไม่มาไม่เอา ผอมไม่มีลำไส้ มีแต่ไส้
สวนนี้ส่งออกทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเมื่อกี้พี่
ส่งออกครับ
ออกจากจังหวัดเราไปเนี่ย
ยุทธนาบอก
ขีดทำไมอ่ะส่งข้ามประเทศครับแล้วส่วนที่ตก
สร้างเฟรม
นี่
เขตก็จะขายภายในประเทศ
สร้าง feeling
ไงคะคุณกิจ
ใช่แล้ว
สร้าง
จา
ครับ
feeling ให้กับชมพู่
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับโอ้โห
สายนี้ คุณกิจจาเป็นหัวสาย
นี่ไง
หัวหน้า
ไหวหัวสายโดนปนแล้วค่ะ
<laughs> เอาหัวหน้าสาย
หัวสาย
คุณนิ้งคะวันนี้คุณนิ้ง
อุ้ยหลุดอีกแล้ว
อุ้ยตายแล้วพี่
มาทริปมาร่วมทริป
ทำของเขาหลุดอ่ะ
หลุดเอาเข้าปากเลยพี่เร็วๆลำพันหลักฐาน
มันเล็กไป
พี่ทำของเขาหลุดอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเน่าแล้ว
อย่าไออย่าไอ
เน่าเหรออย่างนั้นอ่ะ
เอ้า
เอาแดดให้แดดอะ
โทรศัพท์บอกนี่
แดดมาสิให้แดดมาแม่
แดดเป็นยากหรือไม่ยาก
โทรเรียกแล้วมาเลย เนาะอยู่ตรงนี้อยู่นี่
ชมพู่เนี่ยถ้าขยันทำมันก็โอเคนะแต่ว่า ขั้นตอนที่แบบน่ารำคาญมากคือการห่อ
อืม
รดน้ำถ้าน้ำไม่ได้มันก็จะแตก
อืม
แต่ถ้ารดน้ำมากก็แตก
อืม
ถ้าไม่ห่อยังไงก็ไม่ได้กินครับ
มันหายหมดใช่ไหมแมลง
จะปลอดสารจะอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้กิน
หนอนเยอะชมพู่
ครับ แมลงวันจะขึ้นปึ๊บก็ไปเรียบร้อย แมลงวัน เบลอเวลเบลอเขา
Butterfly คุณแมน วาย หนูว่าพี่กิจจาทำร่วงหนูก็เรียบร้อย หนูใส่ปากเลยใช่ไหมคะพี่
มึงแต่ปากเลยจะให้กล้องเห็นหลักฐาน
ค่ะได้ค่ะ
อุ้ยร่วงแต่ปีแล้ว ของพี่แล้วน่ะปีแล้วของเดือน
พี่แต่มันยังแดงไม่ทั่วถึงเลย
กินเถอะ
สัมภาษณ์น้องใหม่
ครับครับ
เชื่อผม
น้องใหม่ <laughs> ถามว่าเป็นไงคะ
อร่อย
สนุกครับ
เอามานี่มา
ได้ไปทุกอย่างครับมุดถ้ำนี่ประทับใจ
มากับสหภาพได้ทำทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับ
พี่เก็บดอกเนี่ย พี่ให้มันฟู่ๆหน่อยดิ ให้มันไปทาง
ถึงจะได้
ไม่เขียนเราต้นให้หน่อยครับมันร่วง
ได้ครับ
ช่วยกันจะได้เสร็จไว
เร็ว